ขณะนี้คุณอยู่กับช่องข้าวหอมชาแนล ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกคนด้วยนะคะ ช่องข้าวหอม Channel เองค่ะ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ข่าวสารมาตรการที่เราเนี่ยจะนำมาแจ้งให้ทราบในวันนี้นะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้นเป็นเรื่องการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ หลังจากที่คลังเนี่ยประกาศผู้ผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสี่จุดเก้าห้า ล้านรายนะคะ และเร่งให้ยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกหก ที่ผ่านมานะคะ หากช้าเนี่ยสิทธิ์ต่างๆก็จะถูกลดหย่อนลงไปนะคะ เหลือเพียงค่าสินค้าอุปโภคบริโภคเท่านั้น และสำหรับช่องทางการตรวจสอบสิทธิ์และการยืนยันตัวตนนะคะสำหรับผู้ผ่านเกณฑ์ สามารถยืนยันผ่านช่องทางไหน และสำหรับกลุ่มเปราะบางต้องทำอย่างไร และสำหรับผู้ที่ตรวจสอบแล้วให้ผ่านเนี่ยสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ถึงวันไหน และบัตรใหม่หลังจากยืนยันแล้วจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้วันไหน รวมไปถึงวงเงินบัตรใหม่มีหลักเกณฑ์อะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง และกลุ่มเปราะบางที่ไม่สามารถเดินทางไปยืนยันสิทธิ์ได้ด้วยตนเองต้องทำอย่างไรบ้าง มีหลักฐานอะไรในการนำไปยืนยันตัวตน รวมไปถึงผู้ถือบัตรใบเก่านะคะ จะใช้ได้ถึงวันไหน วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาติดตามฟังรายละเอียดอย่างชัดเจนถึงไทม์ไลน์กำหนดการต่างๆ กันอย่างละเอียดกันทีละประเด็นค่ะ ก่อนจะไปรับฟังกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ช่องข้าวหอม Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านเนี่ยจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ เปิดเผยว่าหลังประกาศผู้ผ่านการตรวจสอบคัดกรองผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการปี สองห้าหกห้า นะคะ จำนวน สิบสี่จุดเก้า ล้านราย และได้กำหนดวันประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัติโครงการปี สองห้าหกห้า ไปแล้ว เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกหก ที่ผ่านมา ซึ่งผู้ลงทะเบียนนะคะที่มีสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ สามารถตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติได้ สาม ช่องทางดังนี้ หนึ่ง ผู้ลงทะเบียนนะคะ สามารถตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติด้วยตนเอง ผ่านทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ welfare ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ได้ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาของทุกวัน สอง ผู้ลงทะเบียนเนี่ยสามารถตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง เจ็ด หน่วยงานได้นะคะ ได้แก่ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทยจำกัด สำนักงานคลังจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ สังกัดกรมบัญชีกลาง ที่ว่าการอำเภอทั้ง แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอทั่วประเทศนะคะ ภายใต้กระทรวงมหาดไทย สำนักงานเขตกรุงเทพมหานครทั้ง ห้าสิบ เขตค่ะ ตามวันและเวลาทำการของแต่ละหน่วยงานนะคะ สำหรับการตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ให้ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของหน่วยงานรับลงทะเบียนแต่ละแห่ง สาม โทรศัพท์สอบถามได้ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ได้แก่ สำนักงานปลัดกระทรวงการคลังนะคะ โทร ศูนย์ เก้า สี่ แปด ห้า แปด เก้า เจ็ด เก้า สี่ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะ โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ คอลเซ็นเตอร์ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สองสาม สี่ ห้า ได้ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตามเวลาทำการของแต่ละหน่วยงานนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบหก มีนาคม สองห้าหกหก นะคะ สำหรับคนที่ผ่าน หนึ่ง ไปยืนยันตัวตนที่กรุงไทยหรือธกสหรือออมสินนะคะ ซึ่งจะต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนอเนกประสงค์หรือว่า Smart Card เพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนด้วยณธนาคารดังกล่าวตามวันและเวลาทำการของแต่ละธนาคาร และเมื่อยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสามารถตรวจสอบสถานะการยืนยันตัวตนของตนเองผ่านทางเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ เวลแฟร์ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ในวันถัดไปนะคะ หรือว่าติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่หน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง เจ็ด หน่วยงานนะคะ หรือว่าโทรศัพท์สอบถามได้ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สอง ผู้ลงทะเบียนที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติ ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์เข้ากับหมายเลขประจำตัวประชาชน เพื่อรับสิทธิสวัสดิการ โดยสามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์กับธนาคารใดก็ได้ ทั้งนี้นะคะ การผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้ล่วงหน้า จะทำให้ผู้ได้รับสิทธิ์สะดวกในการรับสิทธิ์นะคะ สวัสดิการแห่งรัฐ หากกรณีที่ภาครัฐเนี่ยมีสวัสดิการที่จะโอนเข้าบัญชีในอนาคต หนึ่ง มีนาคม ถึง หนึ่ง พฤษภาคม สำหรับคนที่ไม่ผ่าน สามารถยื่นขออุทธรณ์ผลพิจารณาคุณสมบัติได้ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม ถึง หนึ่ง พฤษภาคม สองห้าหกหก ผ่าน สอง ช่องทางนะคะ ได้แก่ หนึ่ง ขออุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติด้วยตนเองผ่านทางเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ เวลแฟร์ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ได้ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกานะคะ ถึง ยี่สิบสามนาฬิกาของทุกวันค่ะ สอง ขออุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง เจ็ด หน่วยงาน ได้แก่ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทยจำกัด สำนักงานคลังจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศสังกัดกรมบัญชีกลาง ที่ว่าการอำเภอทั้ง แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอทั่วประเทศ ภายใต้กระทรวงมหาดไทย สำนักงานเขตกรุงเทพมหานครทั้ง ห้าสิบ เขต ศาลาว่าการเมืองพัทยา เมืองพัทยา ตามวันและเวลาทำการของแต่ละหน่วยงานนะคะ โดยให้เจ้าหน้าที่ ที่ รับลงทะเบียนเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการยื่นอุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติ โดยผู้ไม่ผ่านการพิจารณาคุณสมบัตินะคะ จะต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชน กับเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่รับผิดชอบการลงทะเบียน ก่อนดำเนินการยื่นอุทธรณ์ค่ะ สำหรับช่วงเวลาการยืนยันตัวตนและการใช้สิทธิ์นะคะ ยืนยันตัวตน หนึ่ง มีนาคม ถึง ยี่สิบหก มีนาคม สองห้าหกหก วันที่เริ่มใช้สิทธิ์นะคะ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกหก และการได้รับสิทธิ์นะคะ จะได้รับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกหก เป็นต้นไป ยืนยันตัวตน ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ถึง ยี่สิบหก เมษายน สองห้าหกหก วันที่เริ่มใช้สิทธิ์นะคะ คือวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองห้าหกหก การได้รับสิทธิ์นะคะ จะได้รับสิทธิ์ย้อนหลังได้ไม่เกิน สาม เดือน นับจากเดือนแรกที่เริ่มใช้สิทธิ์ได้ สิทธิ์ย้อนหลังนะคะ จะให้เฉพาะวงเงินการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากร้านธงฟ้า ราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและสังคม หรือว่าร้านธงฟ้าเท่านั้นนะคะ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกหก ได้รับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกหก การได้รับสิทธิ์นะคะ จะได้รับสิทธิ์ย้อนหลังได้ไม่เกิน สาม เดือน นับจากเดือนแรกที่เริ่มใช้สิทธิ์นะคะ ได้สิทธิ์ย้อนหลัง จะให้เฉพาะวงเงินการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและสังคมหรือว่าร้านธงฟ้าเท่านั้นนะคะ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึง ยี่สิบหก มิถุนายน สองห้าหกหก ได้รับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าหกหก นะคะ การได้รับสิทธิ์จะได้รับสิทธิ์ย้อนหลังได้ไม่เกิน สาม เดือน นับจากเดือนแรกนะคะที่เริ่มใช้สิทธิ์ได้ สิทธิ์ย้อนหลังนะคะ จะให้เฉพาะวงเงินการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากร้านธงฟ้าราคาประหยัด พัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและสังคมหรือว่าร้านธงฟ้าเท่านั้นนะคะ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกหก เป็นต้นไปนะคะ ได้รับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกหก ไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะคะ โดยจะได้รับสิทธิ์เฉพาะเดือนที่กระทรวงการคลังเนี่ยดำเนินการตั้งวงเงินให้ค่ะ นายอาคมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องการให้ประชาชนที่ผ่านเกณฑ์เนี่ยรีบยืนยันตัวตนตั้งแต่รอบแรกนะคะ คือภายใน หนึ่ง มีนาคม ถึง ยี่สิบหก มีนาคม สองห้าหกหก นะคะ เพราะแต่ละครั้งการใช้สิทธิ์เนี่ยจะแตกต่างกัน โดยผู้ที่ยืนยันตัวตนตั้งแต่รอบแรกนะคะ จะได้รับทั้งค่าสินค้าต่างๆ ของอุปโภคบริโภค ค่าเดินทาง ค่าน้ำ ค่าไฟนะคะ ขณะที่การยืนยันตัวตนตั้งแต่รอบที่ สองถึงสี่ นะคะ ความแตกต่างเนี่ยจะได้รับสิทธิ์ย้อนหลังได้ไม่เกิน สาม เดือน และจะเฉพาะค่าสินค้าต่างๆของอุปโภคบริโภค จากร้านธงฟ้าและในรอบที่ ห้า นะคะ จะไม่ได้สิทธิ์ย้อนหลังเช่นกัน ฉะนั้นนะคะ หากท่านที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติแล้ว ให้ท่านเนี่ยรีบยืนยันตัวตนให้เร็วที่สุดนะคะ โดยไม่เกินวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองห้าหกหก หน้าที่ท่านนะคะจะไม่ได้เสียสิทธิ์ค่ะ หากยืนยันตัวตนหลังวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองห้าหกหก นะคะ แต่ว่าไม่เกินวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองห้าหกหก ท่านเนี่ยจะได้รับสิทธิ์ย้อนหลังได้ไม่เกิน สาม เดือน และจะเฉพาะค่าสินค้าต่างๆของอุปโภคบริโภคจากร้านธงฟ้า และหากใครนะคะยืนยันหลัง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกหก เป็นต้นไป ท่านเนี่ยจะไม่ได้สิทธิ์ย้อนหลังนะคะ สำหรับกลุ่มเปราะบางนะคะ ได้แก่ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถไปยืนยันตัวตนได้เองนะคะ ท่านเนี่ยจะต้องมอบอำนาจยืนยันตัวตนก่อนใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเอกสารที่ท่านนะคะจะต้องเตรียมไปได้แก่ หนังสือมอบอำนาจนะคะสำหรับผู้ลงทะเบียนที่เป็นผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางมาลงทะเบียนได้ด้วยตนเอง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนหรือว่าผู้มอบอำนาจนะคะ พร้อมลงลายมือชื่อสำเนาถูกต้อง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้รับมอบอำนาจนะคะ พร้อมลงลายมือชื่อสำเนาถูกต้อง สำเนาบัตรประจำตัวประชาประชาชนคนพิการนะคะ ถ้ามี หรือว่าใบรับรองแพทย์นะคะ ถ้าเกิดมี สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านะคะ ในเดือนมีนาคม สองห้าหกหก บัตรใบเก่านะคะ ยังคงใช้ได้ทุกวงเงินเหมือนเดิม รอบที่หนึ่ง วันที่หนึ่ง มีนาคม สองห้าหกหก วงเงินสำหรับการซื้อสินค้าและบริการนะคะ จำนวน สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือน รับส่วนลดจากแก๊สหุงต้มนะคะ จำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อ สาม เดือน โดยเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม สองห้าหกหก ค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะ โดยแบ่งเป็นค่า รถขนประจำทาง บขส ห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่ารถไฟนะคะ จำนวน ห้าร้อย บาทต่อเดือน และค่ารถไฟฟ้าต่างๆนะคะ ได้แก่ เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส เอ อาร์ แอล นะคะ จำนวน ห้าร้อย บาทต่อเดือน รอบที่สองนะคะ วันที่ สิบแปด มีนาคม สองห้าหกหก ได้รับเป็นเงินชดเชยสำหรับจ่ายค่าไฟฟ้านะคะ ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน รับเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดนะคะ ชดเชยค่าน้ำประปาสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อครอบครัว รอบที่สามนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองห้าหกหก เป็นการเพิ่มเบี้ยคนพิการนะคะ จำนวน สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับวงเงินสวัสดิการใหม่นะคะ ในเมษายน สองห้าหกหก วันที่หนึ่งของเดือนนะคะ วงเงินซื้อสินค้า ได้รับ สามร้อย บาทเท่ากันทุกคนนะคะ ค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาท สาม เดือน ค่าเดินทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รวมทุกประเภทขนส่ง และคนต่างจังหวัดก็ไปนั่งรถเมล์รถไฟฟ้าได้ วันที่ สิบแปด ของเดือนนะคะ ใช้ไฟไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ใช้ฟรีไม่ต้องสำรองจ่าย ใช้ไฟเกิน สามร้อยสิบห้า บาทนะคะ ไม่ได้รับความช่วยเหลือค่าน้ำ ถ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ช่วย หนึ่งร้อย บาทนะคะ เข้าพร้อมเพย์ค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง ของเดือนนะคะ ผู้พิการเนี่ยได้เงิน สองร้อย บาทเข้าพร้อมเพย์ค่ะ ลิงก์ทุกลิงก์ที่เราได้พูดมากันก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวทางช่องทางเราเนี่ยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ค่ะ นี่ก็คือข่าวสารที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ท้ายนี้เนี่ยอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะ ช่วยแสดงความคิดเห็นหน่อยนะคะ ว่าอยากจะให้ภาครัฐเนี่ยช่วยเหลืออะไรบ้าง หรือว่ามีปัญหาอะไรที่อยากจะบอกไปถึงนายกหรือว่าภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความเดือดร้อนหรือว่าการจ่ายเงินเยียวยานะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอจบการรายงานข่าวสารไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านค่ะ
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ